ย่อตัวหมุนไปรอบรอบยกมือ ส่ายหน้าไปมาแล้วมือตีกันลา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  เหนื่อยไหม มีอะไรอีก นี่ละมือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่ละมือใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง กระทบกันให้มันคืนเพลงกระทบกันให้มันคืนเพลงเพราะเป็นของเราเองไม่ใช่ของใคร นี่อะไรใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่อะไรใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง กระทบกันให้มันคืนเพลง กระทบกันให้มันคืนเพลงเพราะเป็นของเราเองไม่ใช่ของใครเอ้า นี่ละเอวใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่ละไทยทำไมไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองเอ้ากระทบกันให้มันคืนเพลง กระทบกันให้มันคืนเพลงเพราะเป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใครเอ้า นี่ละคนใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเอง นี่ละคนใช่ไหม ไม่ใช่ของใครเป็นของเราเองเอ้า กระทบกันให้มันขึ้น กระทบกันให้มันขึ้นเพราะเป็นของเราเอง ไม่ใช่ของใคร
มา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 ไง ไป ไปไปไหนมาแล้ววะพี่ชิงเข้าไปไหนอ่ะ เออไปไปเดี๋ยวกินข้าวเองก็ได้ <laughs> ข้าวเองก็ได้